สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวโมเดล Ariel นะคะจากค่าย Beast Kingdom ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นตัวที่สเกล1:4 ตัวใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ค่าย Beast Kingdom เนี่ยเขาก็จะทำโมเดล ดิสนีย์หลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toy Story หรือว่าจะเป็นตัวเจ้าหญิงเรื่องอื่นๆนะคะ ก็อันนี้เขาทำออกมาเป็นตัว Ariel แล้วเราก็ชอบนางเงือกมาก แล้วก็เลยซื้อมาสะสม ก็นี่เป็นโมเดลดิสนีย์ตัวแรกที่สเกล1:4 ตัวแรกที่สะสมนะคะ เพราะว่ามันสวยมาก ก็รหัสนะคะก็จะเป็น MC 051 นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เขาก็ทำออกมาเป็น Limited 3,000 ตัวทั่วโลกนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าของจริงจะเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็จะให้ดูนะคะ ด้านหลังกล่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างกล่องก็จะเป็น รูปภาพแบบนี้ คือกล่องแบบว่า กล่องสวยมากๆ สีสวยมากๆเลยนะคะ เจ้าตัวใหญ่มากเลย นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นข้างในกล่อง มาดูส่วนของก่อน อ๋อ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นใบ Certificate นะคะ ได้ตัวที่ 1,862 นะคะ จาก 3,000 ตัวค่ะ นี่นะคะ ก็จะมี number ให้ว่า เราได้ตัวที่เท่าไหร่นะคะ นี่เป็นใบ Certificate นะคะ โอ้ ฐานค่อนข้าง มีน้ำหนักเลยนะคะ นี่โอ้โห สวยมากเลยนะคะ โอ้ ฐานเขาก็จะเป็นแบบโฟมนุ่มๆนะคะอันนี้ โอ้ ดีเทลดีมาก จะเป็นตัว Ariel โอ้ สวยมาก โอ้โห ตัวหางปลา ตัวหางเขาก็จะเป็น shimmer สีเขียว หางก็จะมี detail สวยงามนะคะอันนี้ โอ้ ลายสี ผมได้สวยงามมาก แล้วก็หน้านี่คือ คมสวยมาก นี่นะคะ อันนี้ก็น่ารักมากเลย นี่ก็จะแบบวางไว้ตรงนี้แล้วแบบหันหน้าเข้ามา โอ้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ค่อนข้างมีน้ำหนัก ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ สวยมาก ก็จะมาวางตรง นี้ ค่ะเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ detail เขาก็ทำออกมาได้สวยงามมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไล่สีผมหรือว่าตัวโขดหินเนี่ยนะคะ ตัวโขดหินเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเปลือกหอย สีเป็นแบบ metallic นะคะ แล้วก็ตัวโขดหินเนี่ยเขาก็จะมีการไล่สีให้มีการไล่สีการไล่ระดับสีนะคะ แล้วก็เป็นตัวปะการังนะคะ แล้วก็ เป็น ตัวชอบตรงตัวหาง mermaid นะคะเขาก็จะทำเป็น shimmer สีเขียวสวยงามมากนะคะ แล้วก็การที่เขาลงสีหน้าตาของ Ariel นี่ก็คือสีสดสวยมากนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้ แล้วท่าทางเนี่ยมันก็จะเป็นท่าทางแบบ Ariel สนุกสนานอยู่ใต้ทะเลมีความสุขนะคะ รู้สึกว่าเป็นท่า pose Ariel ที่ดูสวยอะ่ะ เนี่ยท่าเนี้ยคือแบบ ดูลงตัวมาก ก็คลิปนี้นะคะเราก็เอาโมเดล Ariel มาให้ดูนะคะ คลิปต่อไปเราจะรีวิวของเล่นโมเดลตัวไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย